ทำความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำลังพลประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยนายมาเพื่อกระทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและอาวุธปืนระหว่างวันที่ สิบแปด มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บัดนี้พร้อมแล้วครับ
หมายสำคัญคือ หนึ่ง กวดขันจับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนอาวุธสงคราม และวัตถุระเบิดระเบิดแสวงเครื่องรวมทั้งระเบิดปิงปองและประทัดยักษ์ สอง กดดัน ป้องปรามบุคคลสถานที่และสื่อสังคมออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านและหรือจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ
ชนิดอย่างจริงจังและต่อเนื่องความร่วมมือและปิดกั้นการเผยแพร่ กำลังที่ใช้ในการระดมกวาดล้างในครั้งนี้
เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี เพื่อนข้าราชการตำรวจ อาสาสมัครที่มาร่วมในกิจกรรมปล่อยแถวในวันนี้ ที่รักทุกท่าน เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรมในวันนี้ เป็นหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถ พอได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องทหาร ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังเป็น สภาวะที่พิเศษสามารถที่จะ ตรวจค้น และยึดสิ่งของที่ผิดกฎหมายได้ทันท่วงทีปัญหาอุปสรรคในทางปฏิบัติที่เราผมขอปล่อยแถว ข้าราชการตำรวจอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ทหารที่มาร่วมปฏิบัติการในเรื่องการกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดแต่เวลานี้ขอบคุณครับ
ทำความเคารพรองผู้บัญชาการ เอาระเบียบครับ เอาระเบียบครับ
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด แม้ชีวิตด้วยดวงจิตสดใส เราประ